ขอเปิดเผยว่าพิจาร์ตัวเองได้ว่าบางทีก็อาจจะผิดแต่ให้รู้ว่าผิดถ้าเขาบอกว่าพิจาร์พระเจ้าอยู่วว่าผิดให้ขอทราบบาผิดตรงไหนถ้าไม่ทราบเดือดร้อน ฉะนั้นก็ที่บอกว่าการวิจารณ์เรียกว่าละเมิดประมาศสัตว์ละเมิดให้ละเมิดได้แต่ถ้าเขาละมเมิดผิดเขาก็ถูก,ถ,กถูกประชาชนบ่องคือเป็นเรื่องของ ขอให้รู้ว่าเขาวิจารณ์ย่างไรถ้าเขาวิจารณ์ถูกก็ไม่ว่าแต่ถ้าว่าวิจารณ์ผิดไม่ดีแต่เมื่อบอกว่าไม่ให้วิจารณ์ไม่ให้ละเมิดไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญไว้อย่างนั้นก็ลงท้ายก็เลยพระมหากษัตริย์ก็เลยลำบากแย่ yeah, อยู่ในฐานะลำบากเพราะแสดงให้เห็นว่า ถ้าไม่ให้บิจาร์ก็หมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่มันต้องวิจารณ์ต้องต้องละเมิดลรกไม่ให้ไม่ให้ละเมิดพระเจ้าอยู่หัวเสียพระเจ้าอยู่หัวเป็นคนไม่ดีซึ่งถ้าคนไทยด้วยกันก็หนึ่งไม่กลา้าสองไม่เอ็นดูพระเจ้าอยู่หัวไม่ ไม่อยากละเมิดแต่มีฝ่ายชาวต่างประเทศมีบ่อยๆละเมิดพระเจ้อยู่ละเมิดด k คิงแล้วก็ก็หัวเราะเยาะว่าดุคิงนี่ดุคิงของไทยแลนด์คิงของยุบคิงของพวกพวกคนไทยทั้งหลายเนี่ยเป็นคนแย่ละเมิดไม่ได้ ในที่สุดถ้าละเมิดไม่ได้ก็เป็นคนเสียเป็นคนที่เสียฉะนั้นก็บางโอกาสกว่าขอให้ละเมิดจะได้รู้กันว่าใครดีใครไม่ดีนี่พูดเลยเถิดพูดมากไปแต่ว่าคนที่อยู่ข้างหน้านี่ไม่ต้องไม่ต้องกลัว เพราะว่าไม่ได้มีความผิดคนที่นึกว่ามีความผิดพยักหน้าพยักหน้าว่ามีความผิดจริงๆความทมี่เขาไม่มีความผิดคนที่มาก่อนมีความผิดแล้วตัวที่คนที่พยักหน้าเนี่ยไม่ได้แก้ไขผิดตรงนี้ ไม่ได้แก้ไขลบลบความรับผิดชอบมันเป็นอย่างนั้นคือมันในเมืองไทยนี่คนไหนที่ทําอะไรไม่เคยเขาร้องคอยร้อยก็ลาออกลาออกแล้วไม่มีอะไรผิดเลยแม้จะทาอะไรผิดอย่างมาก ถ้าเป็นข้าราชการก็เรียกเขาเขากระทรวงขากระทรวงเข้าเขากรุงเทพแล้วก็หมดเรื่องนานๆที่มีเขาคุกน,นี่พูดอย่างนี้ชักจะหนักจใจคาว่เาเรียกเขากรุงเทพแล้วเขาคุกแต่มีที่เกิด เกิดเรื่องเข้าคุกแต่ยังไงก็ตามเข้าคุกแล้วถ้าเป็นการละเมิดละเมิดพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์เองเดือดร้อนเดือดร้อนหลายทางทางหนึ่งต่างประเทศก็บอกเมืองไทยนี่พูดวิจารณ์พระเจ้พระมหากษัตริย์ไม่ได้ไว่าวิจายไม่ได้ก็ ก็เข้าคุกมีที่เข้าคุกเดือดร้อนกับพระมหากษัตริย์ต้องบอกว่าเข้าคุกแล้วต้องให้อภัยบางทีเขาด่าเราอย่างหนักหนักด่าเราอย่างหนักฝรั่งเขาบอกว่าในเมืองไทยนี่พระมหากษัตริย์ทุกทุกด่าเข้าคุกที่จริงควรจะเข้าคุกแต่ว่า เพราะฝรั่งบอกอย่างนั้นก็ไม่ให้เขาไม่มีใครกล้าเอาคนที่ดา่าพระมหากษัตริย์เขา้าคุกเพราะพระมหากษัตริย์เดือดร้อนเขาหาว่าพระมหากษัตริย์เป็นเป็น,ปน,ปนคนที่ไม่ดีอย่างน้อยน้อยที่สุดก็เป็นคนที่จักะจี้คือจักะจี้ ใครมาัมาว่าอะไรสนิดก็บอกให้เขาคุกที่จริงพระมหากษัตริย์ไม่เคยบอกให้เขาคุกตั้งแต่สมัยราชการก่อนๆเป็นกระบฏก็ยังไม่จับใส่คุกไม่ลงโทษราชการที่หกท่านไม่ลงโทษไม่ได้ลงโทษผู้ที่เป็นกระบฏ มาจนกระทังง่งถึงต่อมาราชการที่เก้าเนี่ยใครเป็นกบฏซึ่งก็ไม่เคยมีแท้ๆที่จริงก็ทำแบบนี้ไม่ให้เขาคุดให้ปล่อยหรือถ้าถ้าเขาคุกแล้วก็ให้ปล่อยถ้าไม่เขาคุกก็ ไม่ไม่ไม่ฟ้องเพราะว่าเดือดร้อนผู้ที่ถูกด่าเป็นคนที่เดือดร้อนอย่างที่ถูกที่คนที่ละเมิดพระมหากษัตริย์นั่นน่ะแล้วก็ถูกทำโทษไม่ใช่คนนั้นเดือดร้อนพระมหากษัตริย์เดือดร้อน อันนี้ก็แปลกคราวนี้นักกฎหมายก็ชอบให้ให้ฟ้องให้จับเข้เขาคุกอันนี้นักกฎหมายก็สอนสอนนายกบอกว่าต้องต้องต้องฟ้องต้องต้องโทษก็นี่ขอสอนนายกว่าใครใครบอกว่า ให้ลงโทษอย่าลงโทษเขาลงโทษไม่ดีลงท้ายไม่ใช่นายกเดือดร้อนแต่พระมหากษัตริย์เดือดรอน <_ d roid> อาจจะอยากให้พระมหากษัตริย์ดดร้อน,อนไหมไม่รู้นะเขาทำผิดเขาด่าใน uh, เขาดา่าพระมหากษัตริย์เพื่อที่จะให้ พระมากษัตย์เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าใครมาด่าเราชอบไหมไม่ชอบแต่ว่าถ้านายกเกิดเกิดให้ลงโทษแย่เลยแล้วนักนกฎหมายต่างๆก็จะให้ลงโทษคนที่ด่าในคนที่ดา่าพระมารท,ทำไปทำมาเลย แต่ต้องเอาว่าเขาดา่านายกถ้าดา่านายกนายกเดือดร้อนไหมไม่ควรจะเดือดร้อนแต่ถ้าดา่านายกพระมหากษาัตริย์ก็ไม่ไม่เดือดไม่เดือดร้อนเพราะว่าเป็นเรื่องของนายกแต่ถ้าเขาดา่าพระมหากษัตริย์นายกเดือดร้อนเพราะว่า ต้องเป็นคนจัดการมันยุ่งอย่างนี้กฎหมายแล้วก็ก็สอนสอนนายกไว้อย่างนั้นสอนนายกว่าใครใครมาด่าเราเราต่องางเขามัน,ม,นมันไม่ดีนี่พูดชักจะไม่ดีเพราะว่าชักจะเป็นส่วนตัว แต่ว่าเราเองก็ไม่